พ่อค้า ฉันเอาของสามชิ้นนี้ค่ะ คิดเงินให้ฉันเลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ชิ้นเนี้ยสามสิบชิ้นนี้ยี่สิบห้าบาท ส่วนชิ้นนี้ สิบเจ็ดบาท คุณรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมคิดเลขให้คุณ สามสิบ บวกยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่วะเนี่ย คุณรอแป๊บนะครับ เอ๊ะ ซวยละ โทรศัพท์ดันแบตหมดอีก แล้วผมจะคิดเลขยังไงเนี่ย คุณครับ คุณคิดเลขเป็นไหมครับ คุณช่วยผมคิดเลขหน่อยสิว่าทั้งหมดเนี้ยเท่าไหร่
เอ้า คุณเป็นคนเปิดร้านขายของ หรือว่าฉันเป็นคนขายกันแน่ ถ้าเกิดว่าฉันบอกว่าของสามชิ้นเนี้ยรวมกันทั้งหมดแค่บาทเดียว คุณตกลงไหมล่ะ เป็นพ่อค้าภาษาอะไร คิดเลขแค่นี้เอง
งั้น คุณรอผมอยู่ตรงนี้แป๊บนะ เดี๋ยวผมกลับไปเอา power bank ก่อน คุณรออยู่ตรงนี้ล่ะ
เปิดร้านขายของ คิดเลขแค่นี้ก็ไม่ได้ แถมยังให้ฉันคิดเลขให้อีกเนี่ยนะ เฮ้ย ฉันยิ่งไม่ได้เรียนหนังสือมาด้วย เลขอย่างเงี้ย ฉันจะคิดเป็นได้ยังไง
เฮ้ยคุณ ของสามชิ้นเนี้ย รวมกันเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะครับ
ชิ้นนี้สามสิบบาท ชิ้นนี้ยี่สิบห้าบาท ส่วนชิ้นนี้สิบเจ็ดบาท รวมกันแล้วก็เจ็ดสิบสองบาทครับ
สามชิ้นนี้รวมกันแล้วเป็นเงินเจ็ดสิบสองบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ผมรู้แล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เอ้า อะไรของคุณเนี่ย ถามราคาแล้วก็ไม่ซื้อ คนบ้าอะไรวะเนี่ย
เจ็ดสิบสองบาทเจ็ดสิบสองบาทเจ็ดเจ็ดสิบสองบาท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 
ได้ค่ะ เอาน้ำหวานเพิ่มขวดหนึ่งนะคะ ได้เลยค่ะ
คุณครับ ผมคิดเลขได้แล้วครับทั้งหมดทั้งหมดเจ็ดสิบสองบาทบาทบาท
ได้ค่ะ ฉันเอาน้ำแดงอันนี้ขวดหนึ่งนะคะ รวมทั้งหมดก็เป็นสี่รายการค่ะ
ฮะ อะไรของคุณเนี่ย ทำไมยุ่งยากแบบนี้เนี่ยผมอุตส่าห์คิดเลขได้แล้ว แต่ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเนี่ยว่าจะเอาน้ำแดงด้วย เจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดอืม เอางี้แล้วกันคุณรอผมอยู่ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมมา
จะโทษใครได้ล่ะ ก็คุณคิดเลขไม่เป็นเองนี่
คุณครับ ของทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับของสามชิ้นเมื่อกี้บวกกับน้ำแดงขวดหนึ่ง เท่าไหร่ล่ะครับ
มาถามราคาอยู่ได้ ถามเราก็ไม่ซื้อ ทั้งหมดเจ็ดบาท
ทั้งหมดเจ็ดบาทเหรอครับ ได้ครับ เออคุณครับโทษทีนะครับ พอดีผมลืมพกเงินสดมา ไว้ครั้งหน้าผมจะมาอุดหนุนคุณนะ ครั้งหน้าถ้าผมมาผมซื้อของกับคุณแน่นอน
เห็นไหม ผมทายไม่ผิดเลย ยังไงเขาก็ไม่ซื้อกับผมอยู่แล้ว เขาต้องเป็นพ่อค้าเหมือนผมแน่ๆเลย ที่มาถามนี่ต้องมาถามว่าผมขายยังไง มาหลอกถามราคากันชัดๆเลย
แอนเจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดนี่ได้เท่าไหร่หรอ ทำไมเลขนี้คิดยากจัง
ไหนเอามันดูหน่อยสิ เห็นไหมมันไม่ได้ยากเลยนะข้อนี้ เจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดก็เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไง เห็นไหม
อ๋อ เท่ากับร้อยหกสิบเก้านี่เอง เก่งจังเลยนะแอน
เลขง่ายขนาดเนี้ยทำไมยังคิดไม่ได้ เจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดก็เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไง ทำไมเจ้าของร้านนี้โง่ขนาดนี้เนี่ย เลขแค่นี้ก็คิดไม่ได้ แต่นี่เขาไปตั้งนานแล้วนะเนี่ยทำไมยังไม่กลับมาสักทีเนี่ย
คุณครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ปล่อยให้คุณรอนานนะเดี๋ยวผมคิดเลขให้นะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
เจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดเลขแค่นี้ทำไมคุณคิดไม่ได้ล่ะคะ หรือว่าคุณไปแอบถามครูที่โรงเรียนมาหรือเปล่า เจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดก็เท่า
เฮ้ยคุณอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ นี่คุณเป็นเจ้าของร้านหรือผมเป็นเจ้าของร้านกันแน่
คุณเป็นเจ้าของร้าน
เออก็ใช่ไง ผมเป็นเจ้าของร้านแล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย ไม่ต้องมาคิดเลขแทนผมเลยนะ เจ็ดสิบสองบวกเก้าสิบเจ็ดก็เท่ากับเจ็ดไง
ฮะฮะฮะ
ทั้งหมดเจ็ดบาทครับ เลขแค่นี้ ชิวๆสบายๆทำไมผมจะคิดไม่ได้ล่ะ
คุณนี่คิดเลขเก่งจังเลยนะคะ เอ่อ ทั้งหมดนี่เจ็ดบาทใช่ไหมคะ คุณเอาใส่ถุงให้ฉันเลยค่ะ
ได้จ่ายเงินมาเลย
นี่ค่ะ
อ่านี่ ขอบคุณมากนะครับไว้มาอุดหนุนใหม่นะครับ เฮ้ยโถ่เว้ย ทำไมผมถึงได้ฉลาดขนาดนี้วะเนี่ย ยังดีนะที่นึกแผนนี้ออกแอบไปถามของร้านอื่นมายังไงก็คิดเลขไม่ผิดแน่นอน รวยรวยรวย